ค่ะวันนี้ก็จะมาเปิดเป็นOracle Deck นะคะ เป็น message นะคะ ว่าสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะข้างๆนี้ก็จะเป็นแนวคนที่แยกจากกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ จากกล่องนี้มันจะมีเขียน separation นะคะ ก็จากใบที่ได้นะคะ shadow side นะคะYou made me realize my flaw นะคะเขาบอกว่าคุณทำให้ผมนะคะ หรือว่าฉันนะคะตระหนักในความผิดพลาดนะคะ shadow side ก็คือเงาเงาด้านหนึ่งนะคะ เป็นเห็นเงาสะท้อนกระจกตัวเองนะคะ conversation นะคะ I want to call you and hear your voice นะคะเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะโทรหาคุณแล้วก็ได้ยินเสียงของคุณนะคะ overwhelm นะคะ มีความรู้สึกท่วมท้นนะคะอันนี้เขาบอกว่า the stress from this is draining me นะคะเขาบอกว่าความเครียดครั้งนี้นะ มันทำให้เขารู้สึกเหมือนน้ำท่วมปากนะคะ หรือจุกอกนะคะ value นะคะ value ก็คือเรื่องของสิ่งที่วัดคุณค่านะเขาบอก we have too many differences นะคะเขาบอกว่าเรามีความแตกต่างกันมากเกินไปนะคะ reunion นะคะอันนี้ we will always come back to each other นะเขาบอกว่า เราจะกลับมาเจอกันเสมอนะคะ reunion นะคะ dishonesty นะคะby lying I ripped us apart นะคะเขาบอกว่าเขาไม่ซื่อสัตย์นะคะเขาก็เคยโกหกคุณนะคะ ส่วน unfinished business นะคะก็เขาบอกว่าเรามีหลายอย่างที่ต้องไปแก้ไขแล้วก็มาพูดคุยกันนะคะ ยังมีหลายเรื่องที่ต้องเคลียร์กันนะคะ หลังจากกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ unworthy นะคะ you are a better person than I am นะคุณเป็นคนที่ดีกว่าเขานะก็ความหมายก็คือคุณดีเกินไปนะเขาอาจจะไม่คู่ควรกับคุณนะคะ inseparable นะคะ our love is always there despite the distance นะคะรักของเราจะอยู่ที่นั่นเสมอนะคะแม้จะมีระยะทางนะคะ inseparable ก็คือไม่มีวันแยกจากกันนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อความจากเขาถึงคุณนะคะที่เป็น Message Love Oracle Deck นะคะ